นักบุญยอแซฟหรือเซนต์โจเซฟซึ่งรับหน้าที่เป็นบิดาของพระเยซูคริสต์ในโลกนี้กับ10เรื่องราวที่คริสตชนหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการร่วมคิดร่วมธรรม
วันนี้เราแสนยินดีหรือดีเป็นปรีสุขใจ
ในพระคัมภีร์ไบเบิลได้บันทึกประวัติของพระเยซูคริสต์ว่ากำเนิดของพระองค์นั้นมาจากพระแม่มารีมารดาผู้ปฏิสนธินิรมนนั่นหมายความว่าพระแม่มารีนั้นได้ตั้งครรภ์โดยพระอานุภาพของพระเจ้า แต่ทว่าตอนนั้นมารีได้มั่นกับโยเซฟ และแรกเริ่มนั้นโยเซฟเคยคิดว่าจะทำการถอนหมั้นมารีนี้อย่างเงียบๆเพราะไม่รู้ว่าเด็กนี้มาจากไหน แต่ว่าวันหนึ่งทูตสวรรค์ได้เข้าฝันของเขาแล้วก็ได้บอกกับเขาว่าให้รับมารีเป็นภรรยาและบุตรในครรภ์นั้นเป็นบุตรที่มาจากพระเจ้าโยเซฟซึ่งพระคัมภีร์ระบุว่าเป็นคนชอบธรรม ก็ได้รับหน้าที่เป็นผู้อภิบาลมารดาพระเจ้าและพระบุตรของพระเจ้าเรื่องราวเกี่ยวกับโยเซฟในพระคัมภีร์มีน้อยมากและวันนี้เราจะมาฟัง10เรื่องจริงเกี่ยวกับนักบุญโยเซฟผู้นี้ซึ่งเชื่อว่าหลายๆเรื่องนะครับ บรรดาคริสตชนเองแม้แต่คาทอลิกเองก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินมาก่อน เรื่องที่1โยเซฟเป็นบุคคลที่ไม่มีบทพูดในพระคัมภีร์แม้แต่คำเดียวถึงแม้จะมีเรื่องราวของโยเซฟเขียนไว้ในพระคัมภีร์นะครับว่า เขาได้ทำอะไรบ้าง เขาได้เจอกับอะไรบ้างเขาคิดอย่างไรแต่กลับไม่มีประโยคคำพูดใดๆของท่าน ถูกบันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์เลยแม้แต่คำเดียวข้อที่2โยเซฟสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ดาวิดแต่อาชีพของเขาคือช่างไม้ ในพระคัมภีร์ได้ระบุผังตระกูลของโยเซฟไว้ และก็สืบเชื้อสายไปได้ถึงกษัตริย์ดาวิด เช่นเดียวกันกับพระแม่มารีนะครับก็สืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ดาวิดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแม้พระเยซูจะไม่มีเลือดเนื้อเชื้อไขของโจเซฟแต่รับเอาร่างกายและเนื้อหนังจากพระแม่มารีเพียงผู้เดียวก็ยังถือว่าพระองค์สืบทอดเชื้อสายจากกษัตริย์ดาวิดอยู่ดีทั้งในทางพฤตินัยและนิตินัย แต่แม้ว่าโยเซฟจะสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ดาวิดซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์นะครับแต่ว่า หลาย generation ลงมาเรื่อยๆเนี่ยก็ได้เป็นคนธรรมดาแล้ว ไม่ได้เป็นกษัตริย์หรือว่าอยู่ในพระราชวังใดๆ อาชีพของเขาก็คือช่างไม้แต่คำถามก็คือช่างไม้ของสมัยนั้นนะเหมือนกับสมัยนี้หรือเปล่าคำที่ใช้ในพระคัมภีร์นะครับคือคำว่า เทคทอนซึ่งคำคำนี้ในภาษากรีกนะครับกินความกว้างกว่าความว่าช่างไม้ในยุคสมัยปัจจุบัน เนื่องจากว่าคำว่าช่างไม้เทคทอนนี้นะครับ สามารถทำงานที่เกี่ยวข้องไปกับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆซึ่งใช้มือ แล้วก็ใช้แรงงาน รวมไปถึงอิฐหินดินทรายต่างๆเนื่องจากว่าอาชีพช่างไม้อันนี้นะครับไม่ได้เพียงแต่ทำเฟอร์นิเจอร์หรือว่าทำงานไม้ชิ้นเล็กๆแต่รวมไปถึงขั้นที่จะสามารถสร้างบ้านให้ทำจากไม้ได้แต่ว่าบ้านเนี่ยนะครับโดยมากแล้วเนี่ยก็จะใช้ทั้งไม้แล้วก็ใช้ทั้งวัสดุอื่นผสมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพช่างไม้ของคนในยุคสมัยนั้นนะครับจริงๆความที่ค่อนข้างที่จะกว้างกว่าในยุคสมัยนี้ นั่นก็คือว่าในสมัยนี้นะครับเวลาพูดถึงคำว่าช่างไม้เราอาจจะนึกถึงคนที่ทำเฟอร์นิเจอร์หรือว่าทำงานไม้ที่เป็นชิ้นๆนะครับแต่ว่าช่างไม้ในยุคสมัยนั้นนะครับสามารถทำทั้งเฟอร์นิเจอร์ต่อรถต่อเรือต่อเกวียนไปจนถึงสร้างบ้านได้เพราะฉะนั้นนะครับสถานะของโจเซฟในเวลานั้นเนี่ยไม่ใช่งานของคนยากจนแต่ว่าเป็นงานของชนชั้นกลางอาจจะเป็นชั้นกลางล่างบ้างชั้นกลางระดับกลางบ้างก็อาจอยู่ระดับใกล้เคียงกับพ่อค้าทั่วๆไปดังที่จะเห็นว่าเมื่อโจเซฟนะครับพาพระแม่มารีและก็พระกุมารเยซูหนีไปที่อียิปต์และใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ก็เพราะว่างานที่เขาทำนะครับเป็นงานฝีมือซึ่งสามารถรับจ้างหรือว่าเริ่มต้นทำงานที่ไหนก็ค่อนข้างจะทำได้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะมีเงินมาเลี้ยงครอบครัวได้ไม่ลำบากนัก เรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนเลย นั่นก็คือโจเซฟผู้นี้อาจจะเป็นพ่อม่ายลูกติดครับ ในธรรมประเพณีสายหนึ่งนะครับซึ่ง ถูกบันทึกเอาไว้ด้วยนะครับในหนังสือประวัติของ นักบุญโยเซฟนะครับชื่อว่า The Chronicle of Joseph the Carpenter หรือที่แปลเป็นไทยก็คือประวัติของโยเซฟช่างไม้และสอดคล้องกับธรรมประเพณีซึ่งอยู่ในพระศาสนาจักรออร์โธดอกซ์นะครับได้เล่าบรรยายนะครับไว้ว่าโจเซฟนั้นก่อนที่จะมาแต่งงานกับพระแม่มารีท่านได้เคยมีภรรยามาแล้วนะครับแล้วก็มีลูกมาด้วยนะครับหลายคนซึ่งรายชื่อของลูกๆของท่านก็ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์เมื่อเวลาที่ชาวยิวเอ่ยถึงชื่อและ พี่น้องของพระเยซู ก็หมายถึงลูกติดที่มาจากโยเซฟผู้นี้นี่เองไม่ใช่ลูกของโจเซฟกับพระแม่มารีแต่อย่างใด เนื่องจากทั้งคาทอลิกและออร์โธดอกซ์มีหลักความเชื่อและธรรมประเพณีที่ชัดเจนว่าพระแม่มารีนั้นเป็นพรหมจารีทั้งก่อนและหลังการประสูติพระเยซูคริสต์จนตลอดชีวิตของพระแม่ครับ เรื่องที่ 4 พ่อและแม่ของโยเซฟ ซึ่งก็คือผู้ที่มีฐานะเป็นคุณปู่คุณย่าของพระเยซู ชื่อของบิดาของโจเซฟนี่นะครับถูกเขียนเอาไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิล หากแต่ว่าในพระคัมภีร์ฉบับมัทธิวแล้วก็ฉบับลูกาเนี่ยระบุชื่อบิดาของโจเซฟไว้ไม่เหมือนกันในมัทธิวระบุว่าชื่อจาโคบแต่ว่าในลูการะบุไว้ว่าชื่อเฮลิ ทำไมถึงระบุไม่ตรงกันปรากฏว่าในศตวรรษแรกๆนะครับคือช่วง100 ปีของพระศาสนาจักรนะครับมีนักประวัติศาสตร์ก็คือจูเลียส อัฟริคานัสนะครับ ซึ่งท่านเป็นคนพื้นเมืองอิสราเอลท่านก็ได้บันทึกเหตุผลตรงนี้เอาไว้นะครับว่าทำไมถึงมีการบันทึกชื่อของพ่อของนักบุญโยเซฟไม่เหมือนกันโดยท่านได้ระบุไว้ว่าปู่ของนักบุญโจเซฟนะครับชื่อว่าแมทธานได้แต่งงานกับหญิงม่ายคนหนึ่งชื่อว่าเอสธาซึ่งต่อมามีลูกด้วยกันนะครับก็คือจาโคบนั่นเอง แต่ว่าหลังจากที่มัทธานตายไป เอสธาผู้นี้ก็ได้แต่งงานใหม่กับญาติของมัทธานเองนะครับก็คือมันคีซึ่งมันคีนี้ก็ถูกระบุไว้ในสายของนักบุญลูกาซึ่งต่อมานะครับเธอก็มีลูกกับมันคีชื่อว่าเฮลิ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจาโคบกับเฮลิซึ่งถูกระบุเป็นพ่อของนักบุญโยเซฟจากคนละแหล่งเนี่ยเขาเป็นพี่น้องแม่เดียวกัน ต่อมานะครับคนที่ชื่อเฮลิเนี่ยนะครับได้ตายไปโดยที่ไม่มีลูกและคนที่ชื่อว่าจาโคบเนี่ยนะครับก็ได้แต่งงานกับภรรยาม่ายของเฮลิและต่อมาก็มีลูกด้วยกันก็คือโจเซฟนั่นเอง ซึ่งก็คือโจเซฟเป็นลูกโดยเลือดเนื้อเชื้อไข ของจาโคบนะครับแต่ว่าเป็นลูกโดยทางกฎหมายของเฮลิซึ่งในธรรมเนียมยิวนะครับระบบ adopt หรือระบบรับเป็นลูกเนี่ยครับเขาจะยึดถือในลักษณะแบบนี้นะครับก็คือว่าถ้าหาก ชายคนหนึ่งเกิดเสียชีวิตไปโดยที่ไม่มีลูกนะครับถือเป็นหน้าที่ของพี่น้องของเขาที่จะต้องรับภรรยาคนนี้มาเป็นภรรยาของตัวเองโดยลูกชายคนหนึ่งจะถือว่าเป็นผู้สืบเชื้อสายของพี่ชายที่เสียชีวิตไปซึ่งนี่ก็คือการอธิบายของนักประวัติศาสตร์ของพระศาสนาจักรนะครับในยุคสมัยนั้นว่าทำไมพระคัมภีร์ ของลูกากับมัทธิวจึงเริ่มแยกสายของพ่อของโยเซฟออกมาเป็นสองสายแบบนี้นะครับต่อมาคือชื่อแม่ของโยเซฟนะครับแม่ของโยเซฟเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าชื่ออะไรและไม่ได้ระบุไว้ในพระคัมภีร์จนกระทั่งช่วงศตวรรษที่18นะครับมีซิสเตอร์ผู้หนึ่งนะครับได้อ้างว่าได้เห็นนิมิต ซึ่งเป็นนิมิตที่เป็นการย้อนอดีตนะครับได้เห็นอดีตซึ่งซิสเตอร์ท่านนี้ชื่อว่าคุณแม่ซิซิเลียไบช์ชาวอิตาลีซึ่งอ้างว่าได้เห็นนิมิตนะครับประวัติชีวิตของนักบุญโยเซฟทั้งหมดโดยที่ว่าท่านได้ระบุว่าพ่อและแม่ของนักบุญโยเซฟก็คือจาโคบและราเชล เรื่องที่5นะครับอายุของโจเซฟเมื่อพระเยซูเจ้าบังเกิด อย่างที่บอกไปนะครับว่าในพระคัมภีร์ไม่ได้เขียนถึงเรื่องราวหรือประวัติของโยเซฟมากมายนัก และไม่ได้ระบุเรื่องของอายุอะไรใดๆเอาไว้แต่ว่าในหนังสือ ประวัติของนักบุญโยเซฟนะครับที่เป็นหนังสือนอกสารบบพระคัมภีร์นั้น ที่ชื่อว่า Chronicle of Joseph the Carpenter เนี่ยนะครับได้เล่าว่านักบุญโจเซฟนะครับอายุ90ปีแล้วตอนที่พระกุมารเยซูบังเกิดซึ่งทำประเพณีอันนี้นะครับเป็นเหตุที่ทำให้รูปของนักบุญโยเซฟในยุคกลางเกือบทั้งหมดเลยจะถูกวาดเป็นคนที่ผมขาวโพลนนะครับอายุเยอะมากจนดูราวกับว่าจะเป็นคุณปู่หรือคุณตาของพระเยซู นะครับและดูเหมือนจะเป็นพ่อของพระแม่มารีได้เลยเพราะว่าอายุที่มากแล้วนะครับเมื่อแต่งงานกับพระแม่มารีนั่นเอง เรื่องที่6นะครับโยเซฟเสียชีวิตเมื่อใด อย่างที่ได้ทราบว่าพระคัมภีร์นั้นได้หยุดเขียนถึงโยเซฟนะครับเมื่อพระเยซูอายุได้12ปี ปีตาจารย์และนักพระคัมภีร์ส่วนใหญ่จึงอนุมานเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าท่านเสียชีวิตไปก่อนที่พระเยซูจะออกเทศนา แต่ในหนังสือที่บันทึกประวัติของโยเซฟช่างไม้นะครับซึ่งผมได้กล่าวถึงไปหลายครั้งนะครับก็ได้เล่าว่าท่านเสียชีวิตเมื่ออายุได้107ปีซึ่งเสียชีวิตในวันที่26นะครับเดือนอาบิสเป็นช่วงเวลาที่พระเยซูอายุได้ประมาณ18ปี ข้อที่7นะครับ โยเซฟนั้นถือว่าเป็นผู้ที่ตายอย่างศักดิ์สิทธิ์ที่สุด นอกจากในฐานะของบิดาผู้ชอบธรรมและเป็นผู้อภิบาลพระบุตรพระเจ้าในโลกนี้ ท่านยังได้รับการยกย่องในอีกหลายสถานะและในอีกหลายๆตำแหน่ง หนึ่งในนั้นก็คือผู้อุปถัมภ์การตายในศีลในพรของพระเจ้าหรือว่า Holy Death นั่นเพราะว่าเราถือกันว่านักบุญยอแซฟนั้นเป็นผู้ที่ตายอย่างมีบุญมากเลยนะครับ คือได้เสียชีวิตอยู่ในอ้อมกอดของพระเยซูคริสต์และในอ้อมกอดของพระแม่มารี ประวัติเล่าว่า พระเยซูและพระแม่มารีอยู่เคียงข้างท่านจนสิ้นลมหายใจสุดท้าย พระทูตสวรรค์จำนวนมากได้ลงมารับวิญญาณของท่านไปอยู่กับพระเจ้า ศพของท่านถูกฝังไว้ที่นาซาเรตบ้านเกิดร่วมกับบรรดาบรรพบุรุษของท่าน มีศิลปินยุคกลางมากมายนะครับวาดภาพเหตุการณ์การตายของนักบุญยอแซฟไว้ ในลักษณะของชายที่ชราภาพมากและมีพระแม่มารีและพระเยซูรวมทั้งมวลหมู่ทูตสวรรค์อยู่รายล้อม ข้อที่ 8 นักบุญโยเซฟเป็นนักบุญที่มีวันฉลองของพระศาสนาจักรมากกว่า1วัน โดยปกติแล้วนะครับนักบุญ1คนก็จะมีวันฉลองแค่วันเดียว คือเป็นวันที่ระลึกถึง ท่านนักบุญท่านนั้นๆในวันนั้นวันใดวันหนึ่ง แต่นักบุญโยเซฟนะครับมีถึง3วันเป็นอย่างน้อยนะครับ วันที่1ที่เรารู้จักกันดีก็คือวันนักบุญโยเซฟกรรมกร หรือองค์อุปถัมภ์ของผู้ที่ทำงานกรรมกรนะครับ ซึ่งก็คือตรงกับวันที่1พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันกรรมกรด้วยนะครับ อีกวันหนึ่งซึ่งเป็นวันฉลอง ในระดับที่เป็นวันสมโภชของพระศาสนาจักรเลย นั่นก็คือวันสมโภชนักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางมารี ซึ่งนักบุญที่มีวันฉลองอยู่ในระดับวันสมโภชนะครับ มีแค่4คนเท่านั้นนะครับ ก็คือนักบุญเปโตร นักบุญเปาโล นักบุญยอห์นบัพติสต์ แล้วก็นักบุญโยเซฟนี่เองครับ ซึ่งวันสมโภชนะครับ ตรงกับวันที่ 19 มีนาคมของทุกปี ส่วนวันที่3นะครับ อาจจะไม่ใช่วันที่มีชื่อของนักบุญโยเซฟโดยตรง แต่ว่าเป็นวันที่ฉลองครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ประกอบไปด้วยพระเยซู พระแม่มารี แล้วก็นักบุญโยเซฟนะครับ ก็ถือว่าท่านมีวันฉลอง เป็นวันนี้ด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือวันฉลองครอบครัวศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งอยู่ในวันที่ 30 ธันวาคมของทุกปี เรื่องที่ 9 นะครับ พระธาตุของนักบุญโยเซฟนั้นเป็นพระธาตุที่มีความพิเศษมากกว่าของนักบุญคนอื่นๆ เพราะว่ามีความเป็นพระธาตุชั้น2ของพระเยซูและแม่พระในเวลาเดียวกัน คำว่าพระธาตุนักบุญในศาสนาคริสต์นะครับ หมายถึง ชิ้นส่วนร่างกาย หรือหมายถึงของใช้ในชีวิตประจำวันของนักบุญหรือผู้ศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นๆนะครับ นักบุญโยเซฟนะครับ เป็นผู้หนึ่ง ที่มีข้าวของเครื่องใช้เนี่ยนะครับ ถูกระบุว่าเป็นของท่าน ที่เป็นมรดกตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่งเก็บรักษาไว้นะครับในโบสถ์ในวัดและในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากมายหลายแห่ง พวกบรรดาข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวนะครับของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์และนักบุญเราจะเรียกว่าเป็นพระธาตุชั้น2แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชิ้นส่วนร่างกายเป็นเนื้อเป็นเลือดเป็นผมนะครับเป็นอวัยวะต่างๆเนี่ยเราจะถือว่าเป็นพระธาตุชั้น1ทีนี้พระธาตุชั้น2ของนักบุญโยเซฟเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นพระธาตุที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นพระธาตุที่ถูกสัมผัสโดยพระเยซูและแม่พระมาก่อนแล้วทั้งนั้น นะครับจึงเป็นพระธาตุที่เหมือนกับรวมเอาสถานะเป็นพระธาตุของแม่พระและพระธาตุของพระเยซูมาด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่น แหวนแต่งงานนะครับของนักบุญโยเซฟและพระแม่มารี เป็นที่แน่นอนครับว่าแหวนวงนี้นะครับถูกสัมผัสโดยนักบุญโยเซฟและพระแม่มารีด้วย เป็นแหวนที่ทำจากหินควอตซ์ทั้งอันนะครับ ซึ่งเก็บรักษาไว้ที่วัดนักบุญฟรานซิสโกในอิตาลีนะครับ ชิ้นต่อมาก็คือเข็มขัดของนักบุญโยเซฟนะครับคือผ้าคาดเอวของท่านนะครับซึ่งปัจจุบันเก็บไว้ที่ฝรั่งเศส แล้วก็มีไม้เท้านะครับของนักบุญโยเซฟนะครับซึ่งเก็บรักษาเอาไว้ ที่อิตาลี และพระธาตุชิ้นหนึ่งที่มีความพิเศษมากๆนะครับก็คือเสื้อคลุมของนักบุญโยเซฟเพราะว่า ชิ้นนี้นะครับถูกพบโดยนักบุญเยโรม นะครับตั้งแต่ศตวรรษที่4ซึ่งท่านเป็นผู้ที่แปลพระคัมภีร์ทั้งหมดและก็เป็นคนจัดสารบทพระคัมภีร์พระธรรมเดิมและพระธรรมใหม่ซึ่งชาวคริสต์ใช้กันทั่วโลกในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับท่านได้เดินทางไปแสวงบุญที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับทั้งเยรูซาเล็มและเบธเลเฮมแล้วท่านก็ได้ผ้าคลุมผืนนี้มาและนำมาเก็บรักษาเอาไว้ที่พระศาสนาจักรโดยประวัติเบื้องหลังผ้าคลุมผืนนี้นะครับ เป็นผ้าคลุมผืนที่นักบุญโยเซฟใช้มาตลอดตั้งแต่สมัยตอนที่พาพระกุมารและพระแม่มารีหนีไปที่อียิปต์แล้วเพราะฉะนั้นผ้าคลุมผืนนี้นะครับจะต้องถูกสัมผัสโดยพระแม่มารีพระแม่มารีอาจจะเป็นผู้ที่ซักทำความสะอาดผ้าผืนนี้มาโดยตลอดและพระกุมารนะครับก็ต้องเคยถูกอุ้ม นะครับผ่านผ้าผืนนี้นะครับถูกคลุมผ่านผ้าผืนนี้ด้วยเหมือนกัน ข้อที่10นักบุญโยเซฟเป็นหนึ่งในนักบุญที่ถูกยกให้เป็นองค์อุปถัมภ์ของสิ่งต่างๆเยอะมากที่สุดในโลกคนหนึ่งนะครับนอกจากว่าในปีนี้นะครับที่ทำคลิปอยู่เนี่ยก็คือปี 2021 ถูกยกให้เป็นปีของนักบุญโยเซฟโดยพระศาสนาจักรคาทอลิกนักบุญโยเซฟนะครับโดยตัวท่านเองเนี่ยได้ถูกยกเป็นองค์อุปถัมภ์ของเรื่องราวต่างๆและสิ่งต่างๆมากมายตั้งแต่ยุคแรกของพระศาสนาจักรแล้วมีอะไรกันบ้างจะยกตัวอย่างให้ฟังครับก็คือเป็นองค์อุปถัมภ์ของพระศาสนาจักรคาทอลิกนอกจากนี้ท่านยังเป็นองค์อุปถัมภ์ของเด็กที่ไม่ได้เกิด นะครับเพราะว่าท่านได้เป็นผู้อภิบาลพระเยซูนะครับโดย ช่วยให้พระองค์เนี่ยได้เกิดมาเป็นองค์อุปถัมภ์ของผู้เป็นพ่อเป็นองค์อุปถัมภ์ของผู้อพยพเนื่องจากท่านเนี่ยได้พาพระกุมารและพระแม่มารีอพยพไปยังประเทศอื่นๆนะครับหนีการตามล่าจับกุมของ กษัตริย์เฮโรดในเวลานั้นนะครับ ท่านยังเป็นองค์อุปถัมภ์ของคนทำงาน ลูกจ้าง ผู้ผจญภัยผู้แสวงบุญผู้ที่เดินทางท่องเที่ยวช่างไม้ นะครับวิศวกร ต่อต้านการสงสัยการกังขาและเป็นผู้ที่องค์อุปถัมภ์การตายอย่างเป็นสุขหรือเป็นการตายในศีลพรของพระเจ้า ยิ่งไปกว่านั้นครับมีประเทศมากมายนะครับที่ตั้งท่านนะครับเป็นองค์อุปถัมภ์ของประเทศได้แก่ประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศออสเตรียประเทศเบลเยียมประเทศจีนแคนาดาโครเอเชียอินโดนีเซียเม็กซิโกเกาหลีเปรูฟิลิปปินส์และเวียดนามนอกจากนี้นะครับยังมีโรงเรียนที่ยกชื่อของท่านนะครับให้เป็นชื่อของโรงเรียนนะครับเช่นโรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์และหลายๆคนนะครับอาจจะไม่รู้นะครับว่าโรงเรียนหญิงล้วนชื่อดังของประเทศไทยอย่างโรงเรียนเซนโยที่เราเรียกกันว่าเซนโยสั้นๆเนี่ยจริงๆแล้วชื่อเต็มก็คือเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ก็คือชื่อของนักบุญโยเซฟนะครับเป็นองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียนหญิงล้วนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าท่านชอบเนื้อหาในคลิปนี้นะครับท่านสามารถกดแชร์เพื่อแบ่งปันเนื้อหาสาระดีๆในคลิปนี้ให้กับเพื่อนของท่านได้นะครับและช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมจะนำมาฝากในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
บ้านรุ่งเรืองสราแสโสรังขับขานประสานเสียงเพลงสรรเสริญพระเจ้า เชิญชาวเราร้องบรรเลง